สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกในมุมมอง Value Investor แบบฉบับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ Animal Spirits หรือคิดด้วยเหตุผล เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ เคยสงสัยไหมว่าราคาหรือดัชนีตลาดหุ้นของแต่ละประเทศทำไมมันมีความแตกต่างกันมาก และการปรับตัวก็แตกต่างกัน อย่างตลาดหุ้นจีนนั้นราคาก็ถูกมากไม่น่าเชื่อ ค่า PE ของตลาดถ้าเข้าใจไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ 10 เท่าบวกลบ แต่พอเราซื้อเข้าไปเนี่ย เพราะคิดแบบ VI หรือคิดแบบวิเคราะห์พื้นฐานแล้วคุ้มค่าแน่นอน ราคาและดัชนีหุ้นกลับลดลงไปอีกมาก ส่วนหุ้นอเมริกานั้นค่า PE สูงกว่ามาก และราคาก็ขึ้นมาสูงจนเกือบ all time high ที่ไม่น่าจะถูกเลย VI พันธุ์แท้ก็มักจะรับไม่ได้ แต่นักลงทุนซึ่งรวมถึง VI รุ่นใหม่ ซื้อหุ้นก็วิ่งต่อไปอีกมาก ที่นักลงทุนเจ็บตัวหนักก็คือดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลดลงทุกวัน หุ้นดีๆจำนวนมากตกลงมาต่ำกว่าอดีตมากมาย แล้วเราก็ไม่เห็นว่าบริษัทจะแย่ลง พวกเขาก็ยังอยู่อย่างแข็งแกร่ง มีกำไรที่ดี และจ่ายปันผลงดงาม เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยที่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็คงไม่สูงไปกว่า 1-4% อย่างที่เห็นในวันนี้ แต่พอเราซื้อหลังจากที่มันตกลงมามากและนานแล้ว ราคาหุ้นก็ไม่ไปไหน นอกจากตกลงต่อไปอีก คำถามสำคัญก็คือ ตกลงราคาและดัชนีตลาดหุ้นในแต่ละแห่งนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ มันสะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงของกิจการโดยเฉลี่ยหรือไม่ อะไรหรือปัจจัยอะไรที่เป็นตัวกำหนดราคาและดัชนีตลาดหุ้น มีทฤษฎี2เรื่องที่พยายามจะอธิบายเรื่องของเศรษฐกิจและตลาดหุ้น ซึ่งขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง และคนที่เป็นบิดาของทั้งสองทฤษฎีต่างก็ได้รับรางวัลโนเบลทั้งคู่ โดยทฤษฎีแรกนั้นเป็นของ Eugene Fama หรือซือแป๋ด้านตลาดหุ้นที่ได้สร้างทฤษฎีการลงทุนสมัยใหม่ ที่เรียกว่า Efficient Market Hypothesis หรือตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ ที่บอกว่านักลงทุนทุกคนเป็นคนที่มีเหตุมีผล และมีข้อมูลสมบูรณ์ในการตัดสินใจลงทุน เขาจะเลือกลงทุนตามพื้นฐานของธุรกิจ และเมื่อคนทุกคนหรือคนส่วนใหญ่คิดและทำแบบนี้ หุ้นก็จะปรับตัวไปตามแรงซื้อและแรงขายของแต่ละคนที่อาจจะคิดไม่เหมือนกัน แต่ในที่สุดราคาก็จะปรับตัวจนสมดุลและตรงกับพื้นฐานทางธุรกิจที่แท้จริง และเมื่อมีข้อมูลใหม่ ราคาหุ้นก็จะปรับตัวไปอีก ทุกๆวินาทีโดยที่เราไม่สามารถคาดได้ อย่างไรก็ตามราคาที่เราเห็นในกระดานจะสะท้อนราคาที่เหมาะสมเสมอ และไม่ว่าใครจะอ้างว่าตัวเองเก่งแค่ไหน หรือใช้เทคนิคอะไร เช่น VI หรือ Technical ก็ไม่สามารถที่จะซื้อหุ้นถูก ขายหุ้นแพง ทำกำไรสูงกว่าที่ควรเป็นได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน พูดง่ายๆ ในบางช่วงบางตอนอาจจะกำไรสูงกว่าปกติได้ แต่ในระยะยาวแล้ว ผลตอบแทนก็มักจะกลับมาสู่ปกติ เช่น ผลตอบแทนทบต้นในตลาดหุ้นอย่างอเมริกาในช่วง 30 ปี ก็คือไม่เกินปีละ 10% หรือพูดอีกอย่างก็คือไม่มีใครเป็นเซียนจริง มีแต่คนที่ฟลุกในช่วงที่ไม่กี่ปีและก็กลายเป็นเซียน อย่างเช่น เคที่วูดจากกองทุน ARK Invest ที่ทำผลตอบแทนมหาศาลในช่วง 2-3 ปี แล้วก็ขาดทุนมหาศาลหลังจากนั้นที่โชคไม่ดีเป็นต้น ทฤษฎีที่ 2 นั้นจริงๆเสนอเป็นครั้งแรกโดย John Maynard Keynes บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์มหภาค ซึ่งก็เป็นนักเล่นหุ้นตัวยงระดับเซียนด้วย เคนบอกว่าคนตัดสินใจทางการเงินซึ่งรวมถึงการซื้อขายหลักทรัพย์หรือหุ้นในช่วงที่เกิดความเครียด หรือวิกฤตทางเศรษฐกิจ หรือภายใต้ความไม่แน่นอนสูงด้วย Animal Spirit หรือสัญชาตญาณของสัตว์ นั่นก็คือการใช้อารมณ์ เช่นความกลัวความกล้าและพฤติกรรมอื่นๆ ซึ่งการทำแบบนั้นก็จะกระทบกับเรื่องของความมั่นใจของการบริโภค ซึ่งก็จะกระทบไปยังเศรษฐกิจโดยรวมในที่สุด ตัวอย่างง่ายๆก็เช่น ถ้าคนกลัวว่าเศรษฐกิจจะแย่ ความมั่นใจของคนก็จะลดลงและพวกเขาก็จะลดการใช้จ่ายลงตาม Animal Spirit เศรษฐกิจก็จะแย่ลงไปอีก ดังนั้นรัฐบาลก็ควรที่จะทุ่มการใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนภาพหรืออารมณ์ของคนให้มีความมั่นใจ และเมื่อมั่นใจพวกเขาก็จะกลับมาใช้จ่ายมากขึ้น เศรษฐกิจก็จะเดินหน้า หลังจากที่เคนเสนอไอเดียนี้ในปี 1936 รัฐบาลต่างๆที่ประสบกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังมหาวิกฤตปี 1929 ในตลาดหุ้นสหรัฐ ก็เริ่มเข้ามาแก้ปัญหาโดยการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบอย่างมหาศาล และทำต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อประมาณกว่า 10 ปีมาแล้ว Robert Shiller ได้เสนอแนวความคิดใหม่ที่อิงมาจากเคนเรื่อง Animal Spirit และได้อธิบายเรื่องของราคาหลักทรัพย์ หรือหุ้นใหม่ว่าราคาของหุ้นนั้นไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎี Efficient Market ที่ว่านักลงทุนแต่ละคนตัดสินใจโดยอิสระ และอิงการวิเคราะห์พื้นฐานเป็นหลัก หากแต่ตัดสินใจโดยใช้อารมณ์และอิงอยู่กับความคิดว่าคนอื่นคิดอย่างไร โดยยกตัวอย่างเปรียบเทียบของเคนเรื่องของการตัดสินใจการประกวดนางงามที่อาศัยเสียงโหวตของคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน และคนที่เลือกนางงามได้ถูกต้องก็จะได้รับรางวัล ซึ่งในกรณีแบบนี้นางงามที่มีหน้าตารูปร่างสวยที่สุดสำหรับเขาก็จะไม่ถูกเลือก แต่เขาจะเลือกผู้เข้าประกวดที่เขาคิดว่าคนส่วนใหญ่จะชอบ และเลือกคนคนนั้นเป็นนางงามที่มงลง เพราะนั่นจะทำให้เขาชนะ และได้รางวัลในการเลือกนางงามครั้งนี้ และนั่นก็คือจิตวิทยาของการเลือกหุ้นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เช่นกัน และนั่นก็คือสิ่งที่กำหนดราคาของหุ้นไฮเทคในช่วงปี 2000 และอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นฟองสบู่ในปี 2005 ก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี 2008 นั่นก็คือคนมักตัดสินใจการเลือกหุ้นลงทุนโดยใช้อารมณ์ ซึ่งก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมทางการเงิน หรือ behavioral finance ที่ในระยะหลังกลายเป็นหัวข้อการเรียนและการวิจัยที่โดดเด่นเหนือแนวคิดเรื่องของ efficient market และก็มีส่วนของทำให้ Robert Shiller ได้รับรางวัลโนเบลเช่นเดียวกับเคนและฟามาในสาขาเศรษฐศาสตร์ ความคิดของผมเองนั้น ผมคิดว่าจิตวิทยามีส่วนอย่างมากต่อการลงทุนในตลาดหุ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ปี ก็อย่างที่เราเห็นหุ้นบางกลุ่ม โดยเฉพาะหุ้นขนาดเล็กหรือกลางที่มีราคาปรับตัวขึ้นอย่างเวอร์สุดๆ และกลายเป็นขวัญใจของนักลงทุนทั่วไปรวมถึง VI ระดับเซียนจำนวนมาก แม้ว่าในยามที่ตลาดหลักทรัพย์โดยรวมแทบจะไม่ไปไหน หรือลดลงด้วยซ้ำ ซึ่งผมคิดว่าการตัดสินใจของนักลงทุนแบบนั้นเป็นเรื่องของ Animal Spirit มากกว่าเรื่องของการวิเคราะห์และการลงทุนด้วยเหตุผลแบบ VI อย่างไรก็ตามก็อย่างที่กล่าว เมื่อความกลัวเข้ามาแทนที่ Animal Spirit ก็จะแสดงออกมาในด้านตรงกันข้าม หุ้นที่เคยขึ้นไปมากจนเกินพื้นฐานไปมาก ก็ตกลงมาแทบจะกลายเป็นหายนะ ทั้งๆที่บริษัทเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญอะไรเลย อาจจะมีบ้างที่กำไรลดน้อยถอยลง แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติสำหรับธุรกิจที่ไม่ได้แข็งแกร่ง และเติบโตระยะยาวอยู่แล้ว ดังนั้น ผมจึงสรุปว่าคนที่เข้าไปเล่นหุ้นในกลุ่มที่มีอาการแบบนั้น ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล และทุกคนก็คิดและทำตามๆกัน และอาจจะกลัวตกรถเป็นต้น ผมยังคิดว่าการอธิบายเรื่องราวต่างๆ ทั้งในตลาดหุ้นและเรื่องอื่นๆสำหรับคนที่เข้าไปทำหรือเข้าไปร่วมซื้อขาย โดยอาศัยการวิเคราะห์ยีนของมนุษย์น่าจะดี และสะดวกยิ่งกว่าการวิเคราะห์ด้านของจิตวิทยาด้วย เหตุผลก็คือยีนนั้นอยู่เบื้องหลังอารมณ์และความคิดของเราในทุกสิ่ง การศึกษาและเข้าใจยีนจะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมอย่างลึกซึ้ง และนำไปใช้ได้ในทันที ยิ่งไปกว่านั้น การลงทุนในหลายๆ กรณีนั้น การปล่อยให้เราปฏิบัติตามยีนโดยที่เราไม่ได้ตระหนักมักจะเป็นข้อเสียหายของการลงทุน ตัวอย่างที่ชัดเจนก็เช่น เกิดเหตุการณ์ที่คนทั่วไปกลัวว่าจะเกิดวิกฤต และเรารีบขายหุ้นไป แต่มาพบภายหลังว่าเป็นการขายในราคาที่ต่ำเกินไปมากเป็นต้น ที่จริง เหตุผลหลักในการเรียนรู้เรื่องของยีน และพฤติกรรมหรืออารมณ์ที่ตามมา ก็เพื่อที่เราจะได้ปฏิเสธ หรือฝืนความต้องการของยีน และใช้การคิดตรึกตรองของสมอง และความเป็นเหตุเป็นผลมาแทนที่ในการลงทุน นั่นจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จที่มากกว่า เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Animal Spirit หรือคิดด้วยเหตุผลในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งตรงข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ไม่ว่าท่านจะใช้ทฤษฎีไหน ไม่ว่าท่านจะลงทุนในรูปแบบอะไร จิมก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ